เรือใบสีฟ้าแล่นไม่หยุดครับบุกคว้าชัยถึงถิ่นสโมสรผึ้งน้อยชนะรวด 10 นัด ขณะที่เชลซีเสียแต้มในนาทีสุดท้ายให้กับมหาเทพ โอ้ยตามกันยาวแล้ว BeelamsingTV Presented by
Suzuki.
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ BeelamsingTV ครับวันนี้ดูไฮไลท์พรีเมียร์ลีกแข่งขันกันไปคืนวันที่ 29 นะครับ 2 คู่เป็นคู่ที่ 2 ทีมลุ้นแชมป์ครับลงสนาม แมนซิตี้แล้วก็เชลซีนี่แมนซิตี้ครับมาเยือนที่เบรนท์ฟอร์ดลูกนี้เนี่ยมั่วๆมาชันแลบแล้วปัดทิ้งไว้ได้โดยเอเดซอนโมราเอส รูเบนเดียสครับเข้าไปบล็อก เอ็มบูโมครับโอ้โหนิดเดียวครับปัดออกไปเอเดซอนเตะมุมของเจ้าบ้าน โยนลูกนี้ลึกมาเลยไปเสาไกลตั้งป้อมซัดลูกนี้ติดเซฟแล้วกระเด้งสองกระเด้งผ่านหน้าประตูออกไปเส้นยาแดงผ่า36แม่คูณเลขเก่งเหลือเกิน มาดูจังหวะนี้อีกทีครับ มันต้องเข้าแล้วครับข้ามโตนี่พี่โตโน่มาด้วยแล้วก็สุดท้ายชูเอาการเซโลเช็ดบางออกไปโอ้โหนิดเดียวแล้วจากนั้นซิตี้ลุยมา ออกไปทางขวาครับเล่นแบบเนียนๆ เปิดลูกนี้โดยเดอบรอยครับเข้าทางของฟิลโฟเดน มาแปรนิ่มๆเข้าไปเลยครับ แต่ผู้ตัดสินเนี่ยบอก เดี๋ยวกล่องขอลูเวียอาร์หน่อย แต่เดอบรอยให้ก่อนนะครับจังหวะแรกแล้วตบกลับมาโอ้โห มา มีเสียวครับอย่างนี้มีเสียวดู VAR แล้วครับ เดวิดขูดจอมเฟอะฟะมองแล้วออนไซด์ครับลูกนี้ ตรงตาข่ายครับให้แมนซิตี้ขึ้นนำแล้วครับ 1-0 โฟเดนก็ต้องสะใจเป็นธรรมดา หลังจากนั้นเนี่ยซิตี้ยังคงเดินเครื่องต่อไป ต่อลูกโซ่ในครบเครื่องเกินครับชาวการเซโล แม่ โผล่เข้าไปเดอบรอยอีกแล้วครับเปิดมาแล้วก็ที่เดิมนะครับฟิลโฟเดนถูลูกนี้เฉียวไปนิดเดียวแม่ถ้าเช็ดมันจะบางกว่านี้ครับ เลิกเช็ดได้แล้วฮะตามสี่แยกไฟแดงนะครับพอแล้วมันเหมือนปล้นมากกว่าการให้บริการลูกนี้เข้าขวาขวาแล้วยิงชนเสา มาอีกคราวนี้กระเด้งมาตีลังกาซะเลยมา เควินเดอบรอยนะ หาดผลดีเหลือเกินครับดูจังหวะนี้ก่อนซัดลูกนี้ กิ้ง ชนเสา ยังเป็นเกมรุกของซิตี้ครับโยนมาเสาไกลโค้งที่ 2-0 ไปเลยไอมริกลาปอก อ้าว ผู้ตัดสินดู VAR อีกแล้วนะครับปรากฏว่าลูกแรกนี่ได้ประตูครับแต่ลูกนี้เนี่ยพอดูจากข้างบนแล้วการตีเส้นออกมา กลายเป็นออฟไซด์ครับ ออฟไซด์ไม่ได้ประตูแต่ก็ยังเป็นชัยชนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ หมดเวลาครับเบรนท์ฟอร์ด 0 ซิตี้ 1 เป๊ปเนี่ยปรบมือผมปลิวเลย มาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับบ้านของเชลซีวันนี้เจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจากแดนใต้อุ้ยซานเชสบินมาปัดแล้วเคลียร์ลูกนี้ชนเสาว่าคู่นู้นก็ชนเสาคู่นี้ก็มีครับเซซ่าอัสปริเกตา บอลเปิดเสาแรกโคอีกทีนึงเข้ามือของซานเชส ดูอีกทีนึงครับปัดมา แล้วเนี่ยหมุนตัวแปดโอ้ยมันมีฉลับนิดนึง ไม่อย่างนั้นเนี่ยเสียบก้นตะข่ายแน่ๆครับแล้วก็มาอีกทีหนึ่งตรงมือของซานเชส เหนียวแน่นครับ เด้งเป็นหลานป๋าเหนาเลยครับ แล้วก็บอลยังมาต่ออีกทีครับลูกากู โรเมลูลูกากูพี่ตู้ให้มาเมสันเมาซัดไปติด ใส่ลูกนี้เต็มข้อดีเหลือเกินครับเมสันเมาส์ แต่ว่าดูจังหวะให้เนี่ยพอดีเลยนะครับซานเชสยังเหน็บอยู่ ยืนดีมากครับซานเชส เชลซีลุยหนักเหลือเกินครับแล้วก็ได้ประตูจนได้โรเมลูลูกากู โขกลูกนี้ พอดิบพอดีไปหมดเลยครับ ยอดเยี่ยมมากครับในจังหวะขึ้นโขกของ ลูกากูครับเอาจนได้ โขกอุ้ยลอดตรงนี้พอดีคือมันชิดตัวเหลือเกินน่ะ นาทีที่28นะครับ กลับมาในครึ่งหลังครับไบรตันบุกเปิดลูกนี้ดีดดีดแล้วข้ามคาน โอ้ยโมเดอร์ครับนิดเดียวดูอีกทีครับ ดีดลูกนี้เปลี่ยนทางแล้วครับแต่ว่ามันไม่ตรงกรอบ พยายามจะดีดมา สุดชีวิตแล้วเหมือนกันครับแต่ว่าลูกนี้ข้ามคานอลองโซ่เอ้าเตะลูกนี้ไม่ไปไหนครับเข้าทางบิซูมาโอ้โหกดเต็มๆครับเมนดี้เซฟได้ตรงนี้ตรงมือครับ อิฟบิซูมาพยายามจะซัดให้มันสะเดาสักหน่อย โอ้โหยิงลูกนี้ยิงดีแล้วนะครับแต่ว่ามันตรงตัวแล้วเชลซีตามล่าประตูที่2ตอนนี้หลุดมาแล้วครับโอดอยเลือกจ่ายครับมา ไม่ยิงเองโอ้เขายืนกันยืนบังสนุกอยู่ครับแกจ่ายมาติดพอดี ทูเคิลเซ็งครับลูกนี้มันควรได้อะ เช็คบินไม่ได้แล้วไบรตันมาควิดลูกนี้ตีเสมอเลยครับ แดนนี่เวลเบคคิวต <laughs> โอ้มหาเทพครับแดนนี่เวลเบกมงตีเสมอครับนาทีที่ 90+1 ปล้นแต้มจากเดอะบริดจ์ได้สำเร็จครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนกนางนวลผู้ไม่เคยอ่านหนังสือนวลนาง BeeLamsingTV Presented by
Suzuki.
เบื้องหลังเกมกันหน่อยครับโดยรถยนต์ซูซูกินะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โหระเบิดฟอร์มในปี 2021 ได้อย่างสุดยอดเลยนะครับชนะได้ถึง 36 นัดนะครับและนี่เป็นการชนะ 10 เกมรวดในฤดูกาลนี้ฤดูกาลที่แล้วพวกเขาชนะรวด 15 เกมครับแล้วก็วิ่งไปเป็นแชมป์ได้สำเร็จนะครับปีนี้ทำประตูได้ตลอดปีปฏิทิน 113 ประตูคลีนชีทไปถึง 24 นัดนะครับแล้วแพ้ไปแค่ 6 เกมเท่านั้นเองครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ปีนี้ของเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับกวาดแต้มในเฉพาะฟุตบอลลีกเนี่ยถึง 110 คะแนนด้วยกันครับดุดันจริงๆ แล้วเกมนี้ก็ชนะอีกนะครับ 1-0 ตารางคะแนนนะครับตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ผ่าน 20 นัดนะครับมีอยู่ 50 คะแนนนัดต่อไปจะไปเจอกับอาร์เซนอลโดยที่อาร์เซนอลเนี่ยไม่มีมิเกลอาร์เตต้าด้วยนะครับเพราะว่า ตรวจพบเป็น positive นะครับสำหรับโควิดแล้วก็เชลซีตอนนี้อยู่ที่ 2 นะครับ 20 คะแนนมี 42 ครับลิเวอร์พูลมี 41 คะแนนนัดหน้าเชลซีกับลิเวอร์พูลจะได้พบกันนะครับอาร์เซนอลที่เร่งเครื่องมาเรื่อยๆตอนนี้มีอยู่ 35 คะแนนนะครับแล้วก็เวสต์แฮมมีอยู่ 31 คะแนนแล้วก็ top 6 อีก 1 ทีมครับนั่นก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับมีอยู่ 30 คะแนนด้วยกันแล้วสเปอร์ตอนนี้เล่นน้อยกว่าทุกทีมนะครับเล่นไปเพียงแค่ 17 เกมเท่านั้น และนี่คือทั้งหมดครับของไฮไลท์การแข่งขัน 2 เกมนะครับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงและเชลซีรองจ่าฝูงลงสนามครับฝากกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ BeeLamsingTV อย่าลืมอย่าข้ามโฆษณานะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนครับโชคดีปีใหม่ทุกท่านขอให้ร่ำขอให้รวยและห่างไกลโควิดสวัสดีครับ ปิดปีน ใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้หยุดแมนซิตี้ทีไหวไหม ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID